พอพอทราบข่าวเนี่ยผมได้ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบว่าเรามีใบอนุญาตทั้งหมดกี่ใบที่เราอนุมัติไปสำหรับให้กับบริษัทที่ไปค้าขายอินเทอร์เน็ตฝั่งโน้นต้องต้องเรียนเข้าใจก่อนว่า บริษัททุกบริษัทที่รับใบอนุญาตจากเราเนี่ย เขาจะให้บริการได้แค่ภายในประเทศไทยนะครับส่วนการที่เขาเข้าไปขายฝั่งโน้นเนี่ยเขาไม่ได้ขายให้กับ end user ฝั่งโน้นนะครับเขาก็ขายให้กับ operator ฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทย่อยๆก็มีประมาณหกสิบเอ็ดรายนะครับบริษัทใหญ่ๆคือเป็น gateway ของตัวเองเนี่ยก็ประมาณสักสิบสี่รายนะครับ ก็สิ่งที่ผมคิดว่าจะกระทบนะครับเนื่องจากเรา เป็นผู้ขายบริการนะครับ ก็คือรายได้ต่อเดือนที่บริษัทเหล่านี้จะได้พึงจะได้แล้วก็ไม่ได้นะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยแทบผมว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรเพราะว่าทางนู้นเขาบริโภค ข้อมูลข่าวสารจากเราซะมากกว่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทางเราคิดก็คือว่า ถือว่าเป็นเอาวิกฤตเป็นโอกาสก็คือบริษัทที่ถูกตัดสายไปตอนนี้ซึ่งเช็คกันมีการถูกตัดสายจริงๆนะครับ ถ้าจะขอมาต่อสัญญาใหม่ต่อสัญญาณกับเราใหม่เนี่ยอันเนี้ยผมจะคงจะต้องตรวจสอบแล้วว่าจะไปขายได้บ้างเพราะว่าตอนนี้ก็ลดพวก call center ลดเว็บพนันลงไปได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นวิกฤตเป็นโอกาสของเราเหมือนกันนะ
ธุรกิจบริการที่ต้องใช้เน็ต กับบ้านเราไปด้วยนี่คิดว่ามีอะไรบ้างอะที่อยู่แบบไปอยู่บ้านนู้นอยู่ทั้งบ้านเขาแต่ว่าใช้เน็ตบ้านเรา
ก็ก็ที่สำคัญผมมองก็คงจะเป็นธนาคารนะครับที่เหลือๆเนี่ย
หรือต้อง
ก็คงจะไม่ได้อะไรมากมายนะครับตอนตอนนี้เนี่ยได้ได้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนนะครับแต่เรายังไม่ได้มีการขยับอะไรต้องอย่างที่ผมเรียนว่า
ค่ะ
เราไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็คือเสียรายได้เฉยนะครับ
ค่ะ
อย่างอื่นเราไม่ได้มีผลกระทบอะไรเพราะว่าคนที่กระทบคือประชาชนฝั่งนู้นนะครับและการที่ทางประเทศกัมพูชาตัดสัญญาณเนี่ยก็เขาตัดภายในประเทศเขาเขาไม่ได้ตัดฝั่งเรานะครับ
ค่ะ ซึ่งจะมีผลไหมว่าของเขาตัดบ้านเขาแต่อะโอเคคนที่อยู่ชายขอบของฝั่งบ้านเราจะกระทบด้วยไหมคะเดี๋ยวจริงๆบ้านเราก็คือได้จากบ้านเราเองอยู่แล้ว
ถูกต้องครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผู้ให้บริการของไทยให้บริการได้เฉพาะภายในราชอาณาจักรไทยนะครับส่วนการที่เขาไปขายฝั่งนู้นเนี่ยเขาต้องขายกับโอเปอเรเตอร์ฝั่งนู้นนะครับก็ไม่สามารถจะไปขายให้ end user ได้นะครับ
ค่ะก็ต้องมีระยะด้วยไหมคะว่าเขาต้องแบบมีระยะห่างจากฝั่งกัมพูชาถอยไปในฝั่งกัมพูชาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อมันไม่ให้แบบ
ก็ตรงสะพานสะพานเชื่อมนะครับก็จะมีลากสายไปก็แค่นั้นนะครับแล้วก็เข้ามาก็แต่ละฝั่งก็จะมี gateway ของแต่แต่ละตัวเองนะครับ
ค่ะ ภาพรวมๆคิดว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่เขาไปลงทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยว่าแบบ
จริงๆแล้วลงทุนเราลงทุนฝั่งนี้นะครับนะครับเพราะว่าการตั้งจุด gateway ก็ตามหรือจุด ไอ พี แอล ซี ก็ตามเนี่ยก็คือสร้างเฉพาะฝั่งไทยแล้วก็ลากสายไปเจอก็อยู่ที่ข้อตกลงระหว่างเอกชนเอกชนฝั่งนู้นนะครับโอเปอเรเตอร์ฝั่งนู้นเขาก็ต้องสร้างของเขาเหมือนกันแล้วก็มาเจอกันตรงกลางเพราะฉะนั้นการลงทุนแต่ละเจ้าผมว่าไม่น่าจะมาก
ค่ะธนาคารมันจะเป็นในลักษณะไหนหรืออยากจะฝากเตือนไปถึงยังไงบ้างไหมคะหรือข้อสังเกต
เข้าใจว่าการโอนอาจจะช้านะครับเหมือนกับเดิมน้องมีถนน สิบเลนนะครับวันนี้ก็ถูกปิดไปเหลือห้าเลนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เคย direct กันระหว่างไทยกับกัมพูชาอาจจะต้องไปเวียผ่านประเทศเพื่อนบ้านอื่นเพื่อเข้ามาทาง gateway ทางอื่นอันนี้คือสิ่งที่เราสันนิษฐานกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าการโอนกันอาจจะช้าลงเฉยๆนะครับแต่ว่าอุปสรรคอื่นคงไม่มีครับ
ค่ะ หมายถึงว่าธนาคารที่ใช้เน็ตกัมพูชาล่ะหรือ
ใช่ครับธนาคารสมมติว่าธนาคารสีเขียวหรือสีม่วงที่ไปเปิดฝั่งนู้น นะครับแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตทางฝั่งนู้นเนี่ย แต่ที่เผอิญตรงนู้นเนี่ยเขาสมมติที่ติดกับสระแก้วเนี่ยเขาอาจจะลำบากเขาอาจจะต้องไปใช้ผ่านทางช่องทางอื่น
อืมหรือผ่านทางภาคอีสานอะไรก็ตามชายแดน
ตรงอื่นโซนอื่นใช่ครับ
อืมแต่ที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมของบ้านเราอย่างนี้ไหมคะ
ก็ก็ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมไม่รู้ว่ากิจการภายในธนาคารของแต่ละสาขาเขาเนี่ยเขาดีลอะไรกันยังไงภายในสาขาอาจจะมีการโอนเงินจากสาขาใหญ่ไปสาขาย่อยอะไรของเขาอย่างเงี้ยนะครับหรือการส่งข้อมูลอะไรของเขาก็อาจจะช้าลงเฉย
คือต้องเป็นธนาคารไทยเหรอ ค่ะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นดับหรือก็เป็นไปได้ว่าถ้าโอนกันนี้มันอาจจะดับได้เพราะใช้สัญญาณเน็ตกับมือถือหรือเปล่า
ดับผมว่าไม่น่าจะดับแต่ก็น่าจะไปทางอื่นมากกว่าเหมือนกับถนนที่ซ่อมน้องก็ไปวิ่งทางอื่นแค่นั้นนะครับครับผมก็ได้ย้ำโอเปอเรเตอร์ไปแล้วก็ให้ภาคเขตของเราเนี่ย
อืม
ไปคอยตรวจสอบนะครับว่า สายเสยอะไรมีเข้ามา ในเมืองไทยวุ่นวายกับทางรัฐประชาชนคนไทยหรือเปล่านะครับแต่อย่างที่ผมเรียนว่าโอเปอเรเตอร์เราเนี่ยก็ตั้งให้บริการเฉพาะคนในประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับแต่เราก็ให้ภาคเขตเราไปตรวจดูเรื่อยๆครับ
ค่ะมีอะไรอยากฝากถึงพี่น้องชายแดนคะ
ก็ขอให้มั่นใจนะครับว่า ประเทศไทยไม่มีผลกระทบนะครับเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับก็เขาซื้อบริการจากเราเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเรากำกับดูแลแล้วก็คนไทยก็ใช้ได้เต็มที่เหมือนเดิม